สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับช่องอาทิตย์ตะวันทีวีกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มผลกันนะครับ ว่าเราจะได้ผลอะไรมาดูกันนะ ถือ มาดูกันนะครับว่าเราจะสุ่มได้ผลอะไร 3 2 1โอ้โหสไปตึงตึงหา เตียว เฮ้ยมีผลไฟอยู่ตรงนี้ด้วยครับท่านผู้ชม ผมเก็บได้ไหมโอเคเก็บไม่ได้ ก็ เหมือนสไปซ์ใครเอาก็เอามาได้ใครเอาก็เข้ามาได้นะครับ ได้ทุกคนครับผมก็ ขอจบคลิปแค่นี้แหละไม่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไร ทำสุ่มผลดีกว่า โอเคนะครับงั้นก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยๆแล้วนะคะบ๊ายบาย